เกาหลีเหนือทดสอบยิงขีปนาวุธยุทธศาสตร์ อวดศักยภาพโจมตีโต้กลับ โวปฏิบัติการนิวเคลียร์ก็พร้อมมาก ขณะเพื่อนบ้านเกาหลีใต้เตรียมซ้อมรบร่วมสหรัฐสัปดาห์หน้า สำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือหรือ เค ซี เอ็น เอ รายงานว่า หน่วยขีปนาวุธของกองทัพเกาหลียิงทดสอบขีปนาวุธร่อนยุทธศาสตร์ในทะเลเหลือง เมื่อเช้าวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือร่วมสังเกตการณ์ด้วย ขีปนาวุธเดินทางเป็นวิถีวงรี ระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นาที ก่อนเข้าโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ สื่อเกาหลีเหนือระบุว่า การยิงทดสอบขีปนาวุธครั้งนี้ มุ่งหมายสื่อสารไปยังศัตรูทั้งหลายว่า กองทัพเกาหลีเหนือมีศักยภาพโจมตีโต้กลับในทุกหนแห่งนอกเหนือจากความพร้อมด้านปฏิบัติการหลากหลายด้านนิวเคลียร์ รายงานอ้างคำกล่าวของนายคิมจองอึนที่กำชับกองทัพว่า เกาหลีเหนือจะต้องมีศักยภาพโจมตีอันทรงพลัง เพราะถือเป็นการป้องปรามและป้องกันประเทศอย่างสมบูรณ์ที่สุด และกำชับกองทัพให้เตรียมพร้อมกองกำลังนิวเคลียร์อย่างทั่วถึง และพร้อมสำหรับการใช้งานอย่างเต็มที่ เค ซี เอ็น เอ ไม่ได้ระบุว่าเกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธล่าสุดที่ไหน แต่เว็บไซต์ เอ็น เค News ที่เกาะติดเรื่องเกาหลีเหนือระบุว่าน่าจะมีขึ้นใกล้กับเมืองนัมโป ห่างจากชายแดนเกาหลีใต้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ด้านกองทัพเกาหลีใต้ยืนยันว่ามีการยิงทดสอบขีปนาวุธชายฝั่งตะวันตกของเกาหลีเหนือ เวลาประมาณ แปดนาฬิกาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาและกำลังวิเคราะห์ร่วมกับหน่วยข่าวกรองสหรัฐในรายละเอียด สำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานว่า สหรัฐและเกาหลีใต้จะจัดการซ้อมรบร่วมภายใต้รหัสเรียกขานโล่เสรีภาพในสัปดาห์หน้า ซึ่งรัฐบาลเปียงยางจะไม่พอใจทุกครั้ง เพราะมองว่าการซ้อมรบคือการซ้อมใหญ่เพื่อบุกเกาหลีเหนือ และบ่อยครั้งมักทำการทดสอบขีปนาวุธเป็นปฏิกิริยาตอบโต้ ครั้งหลังสุดที่เกาหลีเหนือยิงทดสอบขีปนาวุธเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หวนคืนทำเนียบขาว เป็นการทดสอบขีปนาวุธนำวิถียุทธศาสตร์ทะเลสู่พื้น